สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Samkok Origin นั่นเองเป็นเกมมือถือวางแผนกลยุทธ์สามก๊กช่วงชิงดินแดนสุดมันแนว Turn-Based RPG นั่นเอง ที่มีความโดดเด่นด้วยการอัปเกรดขุนพลและสงครามฝ่ายเพื่อช่วงชิงดินแดนและ PVP สุดมันแบบเรียลไทม์ตลอดทั้งฤดูกาลก็อย่าลืมมาชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันนะ ตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการในโซนประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย สนใจสามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยโอเคครับ ณ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ ถ้าถามว่าเกมนี้สายฟรีเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ในส่วนของตัวกิจกรรม login 10 วันนะครับ ก็จะมีตั๋วนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตั๋วต่างๆเนี่ยครับประมาณ 100 ครั้งนะครับ ฟรีๆไปเลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่แบบงบน้อยหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมตัวนี้นะครับ เติมเงินครั้งแรกนะครับ ตัวนี้เนาะ เราก็จะได้ในส่วนของตัวนี้เลยนะครับ นี่จูล่งอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ถือว่าน่าสนใจนะ นอกจาก login รายวันตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมพวกออนไลน์ที่แจกของนะครับ เช็คอินรายวันแจกนู่นนี่นั่นหรืออะไรแบบนี้ภายในเกมนะ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นกันนะครับ การเล่นจริงๆช่วงแรกแนะนำให้เล่นตามภารกิจด้านซ้ายบนนะครับ หรือเล่นตาม quest เนาะ ทีนี้เราไปดูบรรยากาศ gameplay กันบ้างนะครับ ให้กดต่อสู้นะครับ แล้วก็ทำการท้าสู้นะครับ ทีนี้สามารถจัดในส่วนของตัวละครตรงนี้ได้นั่นเองคุณผู้ชมครับ สามารถเลือกค่ายกลได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเกี่ยวกับการชนะทางแพ้ทางด้วย ธนูชนะม้า ม้าชนะกุนซือนะครับ กุนซือชนะในส่วนของพลฐานราบหรืออะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะมีพวกพันธะที่เป็นแต้มต่างๆด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจัดทีมนะครับ มีฐานะตรงตามนี้นะครับ ก็จะได้ในส่วนของตัวพลังบวกตามนี้เลยนะครับ กดท้าสู้กันไปเลย เมื่อเข้าสู่สนามรบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ พลทหารของเราเนี่ยครับ ก็จะอยู่ในกองทัพต่างๆ อะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เราสามารถทำการเร่งความเร็วด้านซ้ายล่างได้นะ หรือว่าเปิด auto skill ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะ เดี๋ยวรอ skill ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะใช้ดูก่อนจะไปกด auto นั่นเองคุณผู้ชมครับ เราฟาร์ม skill แป๊บนึง นี่ครับ skill แบบนี้ นี่อย่างเท่นะ โดนเข้าไปครับ อย่างเท่ไหมดูครับ กดใช้เลย นี่ ตู้มเข้าไปอะไรแบบนี้นะครับนะ ทีนี้นะครับ ใช้ไป ตู้มเข้าไปนะครับ แล้วกด auto นะ เราปล่อย skill แบบรัวๆเลยครับ ก็ชนะนะ เดี๋ยวลองอีกด่านนึงนะทีนี้จะเปิด auto แบบชิวๆไปแล้วนะครับ เพราะทีมของผมที่อัปเกรดอ่ะ มันแบบค่อนข้างแบบโหดร้ายกว่าทีมของตรงข้ามนะครับ ดูดิ
สายฉินขาดฝืน
skill แบบอลังการงานสร้างครับ
จึงพานพบศาสตร์
ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับ สะดวกสบายนะครับ สายฟรีก็เล่นได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะสำหรับตรงนี้นั่นเองผู้ชมครับ skill มาแบบจัดเต็มครับ มาแบบจัดเต็มครับ จัดไปอีกหนึ่งกระบวนท่ากันไปเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองของเรานะครับทีนี้เรากลับมาที่เมืองของเราแล้วนะครับ มันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถไปเล่นโหมดอื่นๆได้ อย่างเช่นในส่วนของตัวสงครามนะครับ สงครามก็จะมี dungeon ภารกิจรายวันนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงนะ เรากดท้าสู้นะครับ แล้วก็จัดทีมลงไปนะครับ แล้วก็กดท้าสู้ แล้วก็เข้ามาสู้แบบนี้นั่นเองผู้ชมครับ มันจะเป็น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรนะ นี่ครับเรียบร้อย เราก็ได้ทรัพยากรตรงนี้มา แนะนำให้ทำการฟาร์มทั้งหมดนะครับมีกี่ครั้งก็ ควรฟาร์มให้หมดเลยหรืออะไรแบบนี้นะจริงๆยังมี dungeon อื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับอีกหลาย dungeon นะ นอกจากนี้ในเกมก็ยังมีอีกหลายโหมดนะครับในส่วนของตัวชิงชัยตัวนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปเล่นการประลองตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น PVP Arena นั่นเองผู้ชมครับแล้วกดท้าสู้นะจัดทีมลงไปแล้วกดท้าสู้เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะประลองนะขึ้นอยู่กับตำแหน่งทีมที่จัดแล้วก็ค่าพลังของตัวละครอะไรแบบนี้ด้วยนะครับว่าเลือกตัวละครมาเหมาะกับทีมหรือเปล่านะครับ นี่ครับ skill กันไปนะอันนี้ถือว่ายังตึงๆอยู่นะผมก็ HP ก็ลงเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
凝霜冰石。
ตูมเข้าไปครับผมโดนเข้าไปโดนเข้าไปครับโดนเข้าไปครับโดนเข้าไปครับ นี่ครับ โดนเข้าไปครับเรียบร้อย ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอะไรประมาณนี้นะเราสามารถท้าสู้เพื่อไต่อันดับต่างๆเพื่อรับของรางวัลที่มากขึ้นได้เช่นกันนะครับที่เหลือก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจก็จะมีเมนูกิจกรรมตรงนี้นะครับผมเทพแห่งโชคลาภอะไรแบบนี้นะครับเราเข้ามาเล่นได้ ตรงนี้นะครับนี่ นะโชคลาภจะเข้าข้างเราหรือเปล่านะครับ นี่ครับเราก็ได้ของรางวัลกันไปอะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวการไปรบข้างนอกเนาะศึกเมืองด้านขวาล่างเนี่ยครับกดไปปุ๊บ เราจะออกมาด้านนอกนะครับเราสามารถมาสู้กับพวกกองโจรตรงนี้ได้นะครับส่งทัพไปแบบทำการต่อสู้นะครับอันเนี้ยเราต้องผ่านด่านนี่ครับที่เขาบอกก่อนเราถึงจะไปสู้ได้ นะอันนี้ฐานทัพเรานะครับรอบๆนี้ก็จะมีฐานทัพผู้เล่นอื่นอยู่นะครับอันเนี้ยเราก็ยังสู้ไม่ได้นะครับต้องผ่านด่าน14ก่อนนะครับยังไปแบบยึดตรงนู้นตรงนี้อะไรไม่ได้นะครับยึดตรงนี้ได้นะครับโจมตีไปปุ๊บ นะครับกดค้นหาไปเลยแล้วก็ส่งทัพไป เวลาโจมตีนะครับก็จะเคลื่อนทัพมาแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับเราก็จะเข้ามาโจมตีบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับไอ้พวกเนี้ยเรายังไม่ปลดล็อกด่านที่ไกลนะครับยังไม่สามารถโจมตีได้แล้วก็ทำการขนทรัพยากรกลับอะไรแบบนี้นั่นเอง ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของตัว สุ่มตัวละครเนาะก็จะมาในส่วนของตัวนี้ครับ พิธีตรงนี้นะครับมันจะมี2ตู้นะตู้ทั่วไปนะครับแล้วก็ตู้ขั้นสูงแต่เกมนี้นะครับ ไม่ต้องไป reroll นะครับก็คือเราสามารถทำการรีเรื่อยๆได้เลยนะครับในตอนที่เราสุ่มครั้งแรกนะจนกว่าเราจะได้ขุนพลที่เราพอใจเนาะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะสุ่มให้ดูเบื้องต้นนะครับ เรากดไปเลย นี่ครับอุ้ย แล้วของดีว่ะท่านผู้ชม
รอยพิษทะลุ
เอาเรื่อง นี่ เอาเรื่องนะครับมาแล้วตัวแรก10ครั้งแรกนะ นี่ครับอันนี้อีก10ครั้งนะเรากดข้ามแอนิเมชันเนาะถ้าเราจะดูแล้วก็ออกมา นี่ครับ เอ้ย
เปลวเพลิงผลาญ
ที่สำคัญคือเกมนี้ยังมีเสียงพากย์ไทยด้วยนะ นี่ครับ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 ยืนยันเนาะอันนี้เรากดข้ามแอนิเมชันไว้เวลาที่เรากดครั้งถัดไปครับ มันจะไม่สามารถไอ้นี่ได้นะครับนี่ อันนี้แอนิเมชันการสุ่มจริงๆนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมปิดแอนิเมชันไว้เฉยสามารถข้ามแอนิเมชันด้านขวาบนได้เช่นกันนะครับเวลาที่เราสุ่มแล้วเราแบบ เราอยากจะข้ามไปเร็วๆอะไรแบบนี้นะครับทีนี้นะครับพวกขุนพลต่างๆพวกนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาที่ขุนพลนะครับตัวขุนพลของเรานะครับเราสามารถทำการอัปเกรดนะจริงๆอัปเกรดได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับอัปเกรดกองทัพก่อน อัพไปเลยแล้วก็ขุนพลแต่ละตัวนะครับก็จะมีข้อมูล นะครับข้อมูลมีการอัปเกรดในส่วนของตัวเลเวลตัวละครนะครับ นี่อันนี้ก็ปลดล็อก limit ถึงประมาณ80นะแล้วก็จะมีการเลื่อนขั้นนะครับเลื่อนขั้นตัวละคร กดใช้ไปกดล้างมาก่อน แล้วกดเลื่อนขั้นนะครับก็จะเป็นการตีบวกตัวละครเนาะแล้วก็เลือก skill อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยบวก3มีการอัพดาวนะครับมีอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับถ้าเรามีอุปกรณ์นะต้องเล่นปีกไกลนะครับถึงจะมีอุปกรณ์สวมใส่อะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับเนี่ยทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับมีการอัปเกรดตัวละครนู่นนี่นั่นหรืออะไรแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเรามีตัวละครเยอะนะครับอย่าลืมกดอัปเกรดตรงนี้แล้วก็สมุดภาพนะครับอย่าลืมกดเปิดใช้งานด้วยนะครับเราจะได้แต้มพลังบวกขึ้นมาแบบเยอะเลยนะครับอุ้ยจกง้ออิสระอะไรแบบนี้นะครับนะก็เลือกดูนะครับเนี่ยทำการอัปเกรดอะไรแบบนี้ให้เรียบร้อยนะทีนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวนายท่านตรงนี้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว จุดต่างๆที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับนี่ตรงนี้เนาะแล้วทำการสวมใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับนะ เนี่ยสวมใส่ นะครับค่าพลังเราก็จะขึ้นด้วยนะครับตรงไหนมันแบบเตือนนะครับแล้วก็ลองอ่านดูนะครับในแต่ละอันนะแล้วก็บางอันก็ยังไม่เปิดนะครับสัตว์ล้ำค่าก็ยังไม่เปิดนะครับวิจัยค่ายกลก็ยังไม่เปิดนะครับเลเวล65นะอีกไกลนะครับตอนนี้เลเวลประมาณ30เอง เนาะถือว่าเป็นอีกเกมนึงที่แบบน่าสนใจเลยนั่นเองผู้ชมครับที่เหลือก็จะเป็นพวกกระเป๋าถ้ามีของในกระเป๋าก็ทำการกดใช้งานได้เลยนะครับนี่ก็จะมีพวกหนังสือ EXP ต่างๆมีภารกิจเพิ่มเติมนะครับกดรับให้หมดเลยนะครับเวลาที่เราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมมารับของรางวัลนะเพราะว่าของรางวัลมันเยอะจริงๆนะผู้ชมครับเนี่ยมีของให้อีกแล้วนะถือว่าแบบแจ่มมากๆเลยนะทีนี้นะครับก็ที่เหลือลองไปดูเมนูอื่นๆเพิ่มเติมกันดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการประมูลนะที่เราสามารถเสนอการประมูลพวกของต่างๆได้ขุนพลตำแหน่งเติบโตอะไรแบบนี้สามารถทำได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีร้านค้าต่างๆนะครับตัวนี้ค่อนข้างจำเป็นนะแนะนำถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะครับเพราะว่ามันลดราคาอยู่เนาะแล้วก็ไอเทมอื่นๆนะครับมีบัตรรายเดือน นะมีอีกหลายอันที่แบบน่าสนใจนะครับบันทึกเหตุการณ์นะครับเราเข้ามาดูได้นะเนี่ยรับทันทีอะไรแบบนี้นะครับได้ EXP กระจายเลยตอนนี้เลเวลเป็น36แล้วนะครับในส่วนของตัวบันทึกเหตุการณ์นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับตัวเกมยังมีในส่วนของตัวกิลด์พันธมิตรด้วยนะครับนะก็สามารถเข้าไปจอยกิลด์กับผู้เล่นอื่นได้อะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับเราจะได้แบบมีเพื่อนเล่นนะมีการจัดอันดับ มีการเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ skill ต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะครับถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วนั่นเองท่านผู้ชมมันก็จะมีเมนูช่วยนะครับที่เหลือก็จะเป็นกิจกรรมพวกเติมเงินนะครับสมบัติอะไรแบบนี้นะใครที่ชอบเกมแบบนี้นะครับเติมเงินครั้งแรกก็แนะนำเลยนะครับ จูลง
ข้าคือจูล่งแห่งเสียงสาร
นี่เสียงภาคไทยด้วยนะ แล้วก็จะมีซื้อศูนย์คูปองอะไรแบบนี้นะครับก็ลองมาดูนะ เติมแพ็ครายวันก็จัดไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เติมเงินสะสมต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับนะ ก็จะมีให้เราแบบจับจ่ายใช้สอยกันอย่างดีเลยนะครับ ก็น่าจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับ อยากติดตามกิจกรรมของทางค่ายเกมนะครับ สามารถไปที่แฟนเพจลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ หรือทาง Discord ของทางค่ายเกมนะ ส่วนใครที่สนใจเกมนี้นะครับ สามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ